เมื่อวานนี้ใครให้ทาน ให้แบบไหน รักษาศีล รักษากันยังไง สมาทานเสร็จบอกว่ามีศีลหรือยัง อย่างนี้นะ เรื่องนี้อาจารย์พูดหลายครั้งใช่ไหมคะ ใช่ไหมคุณปานิกา <laughs> คุณปานิกาบอกอาจารย์อย่ามาทางนี้บ่อยนะ
อาจารย์มองข้ามไปข้างหลังหน่อย
<laughs> นะ การเจริญภาวนา ภาวนาแปลว่าเจริญอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เจริญอะไร มีเจริญสองอย่างใช่ไหมคะ
บอกว่ามา
เจริญสมาธิกับเจริญปัญญาถูกไหม
มี เขียนชื่อเลย
เดี๋ยวคุณปานิกาจะโดนถามนะ <laughs> นะ การเจริญเนี่ยเจริญสองอย่าง ก็คือเจริญสมาธิกับการเจริญปัญญา เมื่อวานเนี่ยนะ เราทำเรื่องอะไรกัน ทาน ศีล ภาวนา อปัจจยนะ คืออ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมคะ เมื่อวานเนี่ยอ่อนน้อมไหม เดินไปทางไหนเนี่ยโค้ง เอวนี่คดตลอดไหมเมื่อวานเนี่ย <laughs> เจ็บหลัง <laughs> งอหลังตลอดก็เจ็บหลังดีใช่ไหม มุ่งหมายถึงว่าเวลาเราอ่อนน้อมถ่อมตนมุ่งหมายถึงเวลาเราเจอผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เราเข้าไปหาแบบไหน อ่อนน้อมถ่อมตนแบบไหน กายประโยคะ อ่อนน้อมถ่อมตนแค่กายไหม ไหมคะอาจารย์ ไม่นะ มันต้องวาจาด้วยใช่ไหมคะ กายวาจามาจากจิตที่งดงามถูกไหม การจะอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย ต้องมีจิตที่ดีถูกไหมคะ ทีนี้จิตดีแล้วมันทำให้กายเนี่ยน้อมค้อมตัวไปหา บุญเกิดนะคะ ไม่ใช่ไม่เกิดนะ เวยาวัจจะเมื่อวานเนี้ย เนี่ยพานึกถึงเมื่อวานนะเนี่ยนะ เรื่องก็ผ่านมาแล้วอาจารย์นี่ชอบถึงอดีตนะ <laughs> เมื่อวานเนี้ยนะ มีการขวนขวายช่วยเหลือกิจอันควรไหม กิจในที่นี้ไม่ว่าจะกิจทางศาสนาก็ตามนะคะ หรือไม่ก็กิจอื่นๆที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ ทำให้เขาพ้นจากความลำบากในตอนนั้นได้ หรือเขากำลังทำอะไรกัน ใช่ไหมคะ เราก็ไปขวนขวายช่วยเหลือ ก็เรียกว่าไม่นิ่งดูดายถูกไหม คนที่นิ่งดูดายเนี่ยนิ่งหลายนิ่งนะ นิ่งโมหะครอบงำก็ได้นะ <laughs> นิ่งไม่รู้เรื่องนะ หรือว่านิ่งแบบว่าดูเหตุการณ์ก่อน ยังไม่พุ่งชนอย่างเงี้ยนะ นิ่งแบบคนมีโยนิโสมนสิการ นิ่งแบบคนมีปัญญาก่อน เอ๊ะ เขาทำอะไรกัน พิจารณาแล้ว เข้าไปช่วยเหลือขวนขวาย การขวนขวายคือเวยาวัจจะใช่ไหมคะ พระท่านจะมีเวยาวัจจะประจำวัดใช่ไหมคะ จำได้เนาะ อันนี้ก็คือบุคคลผู้ที่จะต้องไปขวนขวายช่วยเหลือพระรูปนั้นรูปนั้นหรือว่าวัดนั้นวัดนั้น เพื่อให้พระสัปปายะในการดำรงชีวิตของสมณเพศ นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีเวยาวัจจะที่เป็นผู้ชาย ก็เป็นเวยาวัจจะที่เป็นผู้หญิงก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายเลยนะคะ ผู้หญิงก็ได้ ขวนขวายช่วยเหลือ เมื่อวานได้ทำอะไรไปนะ ปฏินะ ในส่วนของการแบ่งบุญใช่ไหมคะ ปฏิเนี่ยหมายถึงว่าไปทำบุญมาแล้วเนี่ย ขออภัยอ่ะ ปฏิเนี่ยตัวเองเนี่ยได้ทำบุญเอาไว้ ปัตตานุโมทนาเราได้อนุโมทนาบุญของเขา เราได้แบบว่ามีบุญแล้วเราแบ่งให้เขาไหม เมื่อวานเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเขาอนุโมทนามา แล้วเขาไปทำบุญอะไรเราอนุโมทนากับเขาไหม ก็คืออนุโมทนาต่อกันต่อ ปฏิปตา นะ อันนี้เราจะต้องเรียนรู้เอาไว้เป็นหลักของทางศาสนาเหมือนกันนะคะ ศาสนาพุทธของเราอะนะ แล้วก็ในส่วนของการฟังธรรม เมื่อวานเนี้ยได้ฟังธรรมไหม ฟังแล้วได้อะไรจากการฟัง ตรงนี้เนี่ย อะไรที่เป็นผู้ฟัง อะไรที่เป็นผู้จำ อะไรที่เป็นผู้มนสิการใส่ใจ อะไรที่เป็นผู้ รู้ว่าควรไม่ควรแค่ไหน ในการนำธรรมะอันนั้น เอามาประพฤติปฏิบัติตาม ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าปฏิบัติตามมีแต่ประโยชน์ไม่ให้โทษเลย นะคะ มีแต่ประโยชน์จริงๆนะคะ ต้องลองนะ ฟังอาจารย์เนี่ยฟังเหอะ แต่ว่าเอาไปลองเองนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องทดลองเอาเอง นะ เมื่อฟังธรรมแล้วเนี่ย เมื่อวานเนี่ยได้พูดธรรมะให้ใครฟังไปมั่ง เมื่อวานน่ะ นะ อันนี้เขาเรียกว่าธรรมเทศนาใช่ไหมคะ ได้หัวข้อแค่หัวข้อเดียว ไปฟังมาแล้วบอกว่าโอ้ยวันนี้นะ พระท่านพูดเรื่องการคบหาคนเนี่ย ทำให้เรามีความรู้สึกดีขึ้นมากเลยว่าเราควรจะเลือกคบคนแล้วล่ะ อย่างเงี้ยนะ พระท่านก็บอกว่าให้คบคนแบบไหนเนี่ยจะทำให้ชีวิตเจริญขึ้นอย่างเงี้ย ทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมใช่ไหมคะ จะเลือกแบบไหนดีอย่างเงี้ย ไปได้ข้อมูลตรงนี้มาปั๊บ พอได้ข้อมูลเอามาพูดให้เพื่อนฟัง หรือว่าเอามาพูดให้คนที่บ้านฟังใช่ไหมคะ ประโยชน์แค่หนึ่งหัวข้อเองใช่ไหมคะ ประโยชน์จากการฟังธรรม ก็สามารถน้อมนำเอาสิ่งนั้นน่ะที่เราได้ฟังนั่นน่ะ เอามาบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆได้นะ หรือคนที่บ้าน และคนที่บ้านเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วสาธุอนุโมทนา ถ้าบุคคลนั้น เป็นกัลยาณมิตรกัน บุคคลนั้นนะเป็นบัณฑิต ใช่ไหมคะ ถ้าบุคคลนั้นเป็นบัณฑิตไม่ใช่พาลนะ ไม่ใช่พาลเป็นบัณฑิต เพราะว่าพาลกับบัณฑิตมีความต่างกันถูกไหมคะ พาละพาโล ปัณฑิตาบัณฑิตใช่ไหม มีความต่างกัน เมื่อ คนผู้ฟังเป็นบัณฑิต จะชอบเอาอะไรเนี่ยก็เรียกนี่ใช้สำนวนนะ ชอบนี่นะ จริงๆศรัทธา ศรัทธาจะต้องไปหยิบอะไรมาเหมือนกับเราจะต้องรับอะไรสักอย่างจากบุคคลผู้ที่เอาของดีมาให้เรา เราก็เหมือนกับหาภาชนะเอาไปรับสิ่งนั้นเหมือนกัน ใครก็ตามที่บอกเราว่า พระท่านกล่าวเรื่องคบหาผู้คนอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ซึ้งใจในคำนี้จังเลย การคบเพื่อน การคบคน แล้วเรามาบอกให้กับคนที่บ้าน คนที่บ้านก็แบบว่า เตรียมภาชนะก็คือใจ ใจ รองรับ ในธรรมะ ในสิ่งที่คนนั้นน่ะ คนในบ้านเราอะเอามาพูดให้เราฟัง ใจเนี่ยเป็นภาชนะที่ดีที่รองรับพระธรรม อันนี้อาจารย์เปรียบเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าจะต้องมีภาชนะไปรองรับอะไรสักอย่าง เมื่อคนคนหนึ่งหยิบยื่นอะไรให้มาเป็นของดีใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ อย่างวันเนี้ย อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีภาชนะทองคำ เพื่อที่จะรองรับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่วันนี้อาจารย์ก็เตรียมมานิดหน่อย นะคะ เอามาคุยให้พวกเราฟัง เพื่อที่จะได้นำเอาไปดูซิว่าเรามีไหมในตัวเรา นะ ในหัวใจของเรามีไหมสิ่งที่อาจารย์จะต้องพูดอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นต้นในส่วนของการ พูดธรรมะให้ผู้อื่นฟัง ธรรมเทศนา สุดท้ายทิฏฐุชุกัมมะก็คือการทำความเห็นของตัวเองอะค่ะ ความเห็นเนี่ยที่เราเคยได้ยินว่ามิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิเคยได้ยินนะ มิจฉาแปลว่าผิด ไม่ใช่คำรุนแรงอะไรละ แต่ว่ามันผิด คำว่าผิดเนี่ยมันผิดแรงกว่านั้นก็มีผิดแบบมีระดับอะ ผิดระดับลาดลุ่มลึกลงไปนะ ความผิดอะ <laughs> ความดีก็ลาดลุ่มลึกลงไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าเราตั้งตนเอาไว้ถูกว่านะ เราจะรักษาศีลเมื่อวานเนี้ยนะ นี่อาจารย์พูดเรื่องเมื่อวานอยู่นะ รักษาศีลงดงาม ฟังได้ เมื่อรักษาศีลแล้ว ในส่วนของการให้ทานก็ให้ เรื่องของการภาวนาก็ทำ ขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นก็ทำไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่พูดไปเมื่อกี้นะ น้อมนึกกลับมา ว่าเราได้ทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ย ในวันนี้เนี่ยนะถ้านึกไปทีไร ถามว่า ไปโดนความรู้สึกของเราที่ มันประทับใจไหม นะ ถ้าประทับใจในสิ่งนั้นสิ่งนั้นเหล่านั้นเหล่านั้นที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเมื่อวาน ก็จะทำให้เกิดความชื่นใจบุญเกิดขึ้นมาทีนี้มันไม่สำคัญแค่ตรงนี้ นะนี่ก็สำคัญนะแต่สำคัญตรงที่ว่าวันโกน วันพระหลังวันพระวันนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์พูดไปตะกี้นะ ท้าวสักกะเทวราช องค์อมรินทร์ พระอินทร์ ที่เรารู้จักชื่อท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้ปรากฏให้ใครเห็นง่ายๆท่านจะปรากฏให้กับคนที่มีบุญหนักบุญหนักมากๆหมายถึงว่าเราต้องสั่งสมบารมีบุญบารมี นะฮะแล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อบุคคลท่านนี้ นะมีเรื่องลำบากอะไร ต้องมาช่วยเหลืออย่างนี้นะนี่องค์อมรินทร์นะ พระอินทร์นี่อย่างหนึ่งพระอินทร์ ทรงเป็นประธาน ท่านเป็นพระโสดาบันนะ ท่านไม่ใช่เป็นพระ ทั่วไปไม่ใช่เป็นองค์อมรินทร์ธรรมดา ท่านเป็นพระโสดาบัน ทำไมเราถึงบอกว่าพระโสดาบันต่างจากความเป็นปุถุชนยังไง เรานึกถึงตัวเรานะ ตัวเราเนี่ยเอาตัวเราเป็นตัวประมาณก่อนว่า อยากอะไรก็กินอยากอะไรก็ทำก็ใช้ทุกอย่าง ของกินของใช้เราขวนขวาย เต็มที่เลย เวลาเราโกรธเราสามารถที่จะทำร้ายใครก็ได้ ฆ่าใครก็ได้ ใช้ผรุสวาทด่าใครก็ได้ใช่ไหมถ้าว่าโดยเรานะตอนนี้นึกถึงตัวเรา เรามีความหลง อยู่ตลอดเวลา หลงในที่นี้มุ่งหมายถึงว่าหลงทางอภิธรรม ในส่วนของการที่ไม่มีสติ ในการระลึกรู้ในสภาวะธรรมนะอาจารย์หมายถึงอย่างนี้นะความหลงนะ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะองค์อมรินทร์เนี่ยท่านเป็นพระโสดาบัน นะแตกต่างเราเนี่ยแตกต่างจากท่านไม่ใช่ท่านต่างจากเรานะ <laughs> เราต่างจากท่านลักษณะอย่างนี้พระโสดาบันเนี่ยท่านจะ ผ่านเรียกว่าผ่านการรู้ด้วยประสบการณ์แห่งการที่ปฏิบัติเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่ ท่านผ่านมาแล้ว นำเอาร่างกาย กว้างยาววาหนาคืบที่ท่านว่านะกว้างยาววาหนาคืบนี่แหละ เอามาพิจารณากระทั่งไปรู้ความจริงว่ารูปร่างเนี้ยกว้างยาววาหนาคืบอันเนี้ย ไม่ใช่เรา ท่านรู้กระทั่งว่าสิ่งเนี้ยไม่ใช่เราละและปกติเนี่ยเราจะบอกว่าเราถูกไหมคะทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเราอยู่ใช่ไหมอย่างเงี้ย แต่ท่านเนี่ยเห็นเป็นสภาวะธรรม นะไปเห็นเป็นสภาวะ สภาวะที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยกำลังจะคุยกันอยู่เนี่ยนะ ไอ้นั้นองค์อมรินทร์เนี่ยอาจารย์เกริ่นกันว่าองค์อมรินทร์เนี่ย ท่านเป็นประธาน ในการทำให้ มนุษย์ทั้งหลายทั้งสี่ทวีป นะ ฟังไว้ก่อนนะสี่ทวีปนะทั้งสี่ทวีปเนี่ยเราเป็นทวีปอะไรฮะอาจารย์ ชมพูทวีปเราเป็นชมพูทวีปพวกเรานะ ยังมีอีก3ทวีปที่เป็นมนุษย์ อันนั้นเอาไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ทั้ง4ทวีปเนี่ย จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้ง4เคยได้ยินใช่ไหมคะ ท้าวจตุโลกบาลก็คือจตุแปลว่า4ใช่ไหม ผู้ดูแล สัตว์โลกทั้งหมด สิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งมนุษย์อมนุษย์ด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์อย่างพวกเรานะคะ อมนุษย์ก็คือ เปรตอสุรกายใช่ไหมสัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายแล้วก็เหล่ามนุษย์เทวดา ก็ท่านก็ดูแล ว่าท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจทำบุญมาเพื่อจะดูแล ทีนี้องค์อมรินทร์เนี่ยพระองค์ สั่งการลงมา ให้กับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นะว่าให้ไปตรวจสอบว่าใคร เมื่อถึงวันเนี่ยวันสำคัญอย่างเงี้ยที่อาจารย์จะพูดเนี่ย เมื่อวานใช่ไหมวันโกนอ่ะ ใครเมื่อวานวันพระขออภัยอ่ะเมื่อวันก่อนวันโกนเมื่อวานวันพระแล้ววันนี้หลังวันพระใช่ไหม นั่นแหละค่ะ3วันเนี้ย องค์อมรินทร์สั่งการให้ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4อีกทีหนึ่ง ให้ท่านเนี่ยมาตรวจสอบคนที่ทำความดี อันนี้สำคัญนะคะกล่าวไว้ในพระสูตรนะ ไม่ได้ไม่กล่าวนะอาจารย์ไม่ได้พูดเองนะ อาจารย์อ่านพระไตรปิฎกในส่วนของพระสูตรแล้วนำมาพูดให้พวกเราฟัง มีจริงๆการทำความดีของพวกเราเนี่ยไม่สูญเปล่าโดยเฉพาะการทำความดีที่แบบตัวเองทำแล้วตัวเองได้ อันนี้คือไม่สูญตั้งแต่ตัวเองได้ เข้าใจนะคะ แต่ผู้ที่มีความยิ่งใหญ่กว่าพวกเราอะซึ่งเรามองด้วยตาเนื้อไม่เห็นนะ ท่านเป็นกายละเอียด ท่านเห็นเราอะ และท่านรู้ว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยนะคะการกระทำของเราการพูดของเรา เป็นไปด้วยอำนาจของบุญกุศลแค่ไหน ท่านจะรู้ว่าใครที่รักษาอุโบสถศีลเมื่อวาน หรือวันก่อนด้วยอย่างเงี้ยนะ ท่านจะบันทึกเอาไว้ มีจริงๆในพระไตรปิฎกนะ ไปอ่านได้ นะคะพระสูตรในพระสูตร นะตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่าพอจดชื่อไว้แล้ว มีคนเคยถามอาจารย์ว่า ถ้าเราเปลี่ยนชื่อ <laughs> ท่านจะจำเราได้เลยอย่างเงี้ยนะ <laughs> บางทีก็เอาไปผิดที่เราเคยได้ยินใช่ไหมคะเราก็บอกท่านสิ ถ้าเอาเราไปผิดอ่ะเราก็บอกว่า ตอนที่อีฉันเป็นมนุษย์นะ <laughs> ดิฉันทำเรื่องแบบนี้แบบนี้เอาไว้เนี่ยแต่ดิฉันมาเปลี่ยนชื่อจากนี่เป็นนี่นะ <laughs> บอกท่านอีกทีก็ได้นะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ได้พูดเล่นนะถ้าหากว่าจับไปผิดอย่างเงี้ยนะ เอ๊ะชื่อมันเหมือนกันนี่เนาะบางคนชื่อเนี้ยตั้ง10คนอย่างเงี้ยนะ ก็จับไปผิดได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นะ อันนี้ให้เราภูมิใจว่าในสิ่งที่เราได้ทำความดีไปตั้งแต่วันก่อนก็คือวันโกนนะคะแล้วก็เมื่อวานวันพระใหญ่ แล้ววันนี้อีกวันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบรรยายธรรมเมื่อวาน แต่ทีนี้เราโยกมาวันนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สัปปายะของพวกเรามากที่สุดเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ที่พวกเราจะต้องหยุดพร้อมกันโดยมาก เราจึงต้องเลือกวันนี้เป็นวันทำกิจกรรมของทางมูลนิธินะคะ มูลนิธิปรมัตถธรรมแห่งนี้นะคะท่านที่มาใหม่นะคะ ขอกล่าวแจ้งกล่าวอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ที่เป็นมูลนิธิทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้นะบริเวณตรงนี้แหละนะ มีการเรียนการสอนเผยแผ่พระอภิธรรม นะคะประจำ และการเผยแผ่พระอภิธรรมเนี่ย มี2ช่องทางตอนนี้ก็คือทางวิทยุนะคะอาจารย์คะ AM อะไรนะคะ
540
540ใช่ไหมคะ AM 540 เวลา
16:30
16:30 น.ก็คือ4โมงเย็น
ไม่ค่ะ 18 นาฬิกาค่ะ
18 นะ 6โมง 6โมงครึ่ง
ขออภัย 6:30
6โมงเย็นนะคะ6โมงครึ่ง
ถึง
ถึงทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์คะทุกวัน
เสาร์และอาทิตย์
เสาร์และอาทิตย์นะวันเสาร์อาทิตย์ AM 540นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์ AM 540 เวลา6โมงเย็น6โมงครึ่งอะนะ6โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง ถ้าท่านใดเนี่ยนะคะนั่งรถอยู่ขับรถเองรถติด ได้เวลาจังหวะตอนนั้นเปิด ฟังนะคะ ได้บุญได้กุศลในการฟังอาจารย์ศรีสุดา ท่านเป็นผู้ออกอากาศนะคะออกวิทยุนะคะอาจารย์ศรีสุดานะแล้วท่านก็สอนอยู่ที่นี่ประจำก็คือหมายเผยแผ่ อภิธรรมที่เราเรียนกันประจำเนี่ยนะอยู่ที่นี่ประจำ ทุกวันอาทิตย์9โมงใช่ไหมคะอาจารย์คะ9โมงเช้าถึงประมาณ 11โมงครึ่งนะอันนี้ก็คือทุกวันอาทิตย์อาจารย์ศรีสุดาต้องมานะเผยแผ่อยู่ที่นี่ประจำนะคะมีกระดานมีอะไรใช่ไหมคะอาจารย์คะนะเป็นห้องเรียน ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เผยแผ่อภิธรรมโดยตรงนะคะ มันเป็นเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์วิลาสินีวิเศษสุมนซึ่งท่านเนี่ยนะเป็นประธานมาก่อนและท่านก่อตั้งเรื่องตรงนี้แล้วก็มีกลุ่มที่ร่วมกันก่อตั้งกันมาหลายท่านนะคะช่วยเหลือกันจนทุกวันนี้นะคะแล้วในส่วนของตรงนี้เนี่ยนอกจากออกวิทยุแล้วนะคะวิทยุมีเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่แล้ว อาจารย์ศรีสุดาสอนในห้องเรียนแล้วตัวของอาจารย์เองนะคะตอนนี้เนี่ยนะไม่ได้มา สอนที่นี่เหมือนกับว่าเป็นที่ห้องเรียนนะคะแต่อาจารย์คุยในไลน์กลุ่ม ก็คือเผยแผ่กันในไลน์กลุ่มเหมือนที่พวกเรา ได้เรียนรู้กันนั่นแหละนะคะดังนั้นก็เหมือนกับมี3ช่องทางเนาะมี3ช่องทาง ต้องช่องทางที่ฟังก็ได้ 6:30 นตอนเย็นถึงทุ่มหนึ่งเสาร์อาทิตย์นะ AM 540นะคะนะ AM นะไม่ใช่ FM นะคะเนาะแล้วก็ถ้าใครสะดวกมีใครแถวเนี้ยที่เรารู้จักอ่ะ เราก็ยินดีต้อนรับไหมคะอาจารย์ยินดีต้อนรับ มานั่งเรียนมานั่งฟังท่านอาจารย์สอนท่านมีเมตตาอาจารย์สอนช้า ท่านมีเมตตาแล้วเราก็จะแบบมีอะไรไม่เข้าใจเราถามอาจารย์ท่านได้ นะคะสามารถเลยถ้าใครเรามีใครแถวเนี้ยค่ะมีเพื่อนมีคนรู้จักกัน ถ้าหากว่าเนี่ยนะ อยากเรียนธรรมะอย่างเงี้ยนะถ้าเขาสนใจอะนะไปเรียนที่ไหนเอาลองมาที่นี่ดูสิกรุงเทพนนท์ซอย1เองอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในประเทศไทยนะคะมันไม่ได้ไกลกันเลย <laughs> ไม่ได้นั่งเครื่องออกนอกประเทศนะ นะอยู่ที่ไหนก็มาเถอะประเทศไทยอย่างเงี้ยนะ กรุงเทพนนท์ซอย1มาง่ายนะคะอย่างเงี้ยเนาะแนะนำกันมานะคะ นะหรือไม่ก็ถ้าใครสนใจที่จะฟังในไลน์ที่เราคุยกันอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นท่านที่มาใหม่นะคะอาจารย์ศิษาขาโดยมากเนี่ยก็จะนั่งฟังในไลน์กัน อาจารย์ก็พามาด้วยเงี้ยนะเอาเปิดบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ อันไหนก็พูดในเรื่องของตรงนี้แล้วนะเกริ่นนำในส่วนของการที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ทำบุญทำกุศลมาแล้วเมื่อวานแล้ววันนี้ก็เหมือนกับชดเชยวันมาฆบูชาเมื่อวานนี้วันนี้อาจารย์ก็เลยได้น้อมนำเอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางส่วนนะคะเล็กๆน้อยๆเอามาพูดก่อนที่จะถึงเวลานะคะถึงเวลาที่เดี๋ยวภิกษุท่านมาเราจะได้ทำการถวายเพลกันอะไรเงี้ยนะ